สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊ส ชวนชื่นเก็บทุกเม็ด คัฟเวอร์ นอท กองสลากพลัสพูดออกมาคำเดียวลั่นทั้งสตู เรียกได้ว่าออกมาคัฟเวอร์เป็นใครก็ไม่ทำให้เสียชื่อในความเหมือนจริงๆสำหรับยอดตลกแห่งยุคแจ๊ส ชวนชื่น ที่ล่าสุดแจ๊สโชว์ความเทพคัฟเวอร์ นอท กองสลากพลัสในรายการก็มาดิครับงานนี้บอกเลยเหมือนยันเสียงพูดชนิดที่ว่าตั๊กบริบูรณ์ที่คัฟเวอร์เป็น CEO อีกค่ายบอลเชิญยิ้มที่คัฟเวอร์เป็นพิธีกรและนุ้ยเชิญยิ้มต่างหลุดขำออกมาทันทีโดยในจังหวะที่บอลหันมาถามแจ๊สถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแจ๊สก็ไม่รอช้าปล่อยทีเด็ดออกมาทันทีด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกับน็อต CEO กองสลากพลัสเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากยอดวิวเกือบ2ล้านครั้งแฟนๆบอกไม่เคยทำให้ผิดหวังกับคนนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์
ขอบคุณครับ